สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาดูตัวผึ้งเหมือนเดิมครับ ครับ ดูแล้วครับต้นอันนี้ มาเอาแต่น้ำหวานครับเพื่อนๆเขามาเอาแต่น้ำหวาน ครับ ต้องจับให้ได้นะครับว่าไปทางไหน เมื่อวานพลาดทิ้งแล้ว นะครับเพื่อนๆ พบกับพานโทนได้อีกแล้วเจ้าเก่าขาประจำ ขาลุยครับ นี่หมาป่าดงดิบเลยนะ ดูสภาพเอาเถอะเพื่อนๆนะ ดูสภาพเอานะครับ ดิบขนาดไหนดิบพอได้ครับ ไม่ถึงกับว่าเยอะจัด นี่ก็ไม่อยู่นะครับ นี่ตามตัวบินขึ้นเขาครับ ขอ ขออนุญาตหาต้นไม้สูงอย่างเดียวเลยวันนี้ โอ้ พอได้ครับ นะครับ กิ่งเป็นกระเซิงก็ไม่เกาะ ไปเกาะกิ่งไหนล่ะพ่อคุณ โอ้ย แย่นะครับแบบนี้ ดูต้นเอ็นนี่เกาะไหม ต้นเอ็นนี่ก็ไม่เกาะครับโอ้โห กิ่ง หน้าเกาะจะตายไม่ยอมเกาะ ผึ้งเอ้ยไปเกาะอยู่ตรงไหนวะ ผมว่ามันจะไปอยู่บนยอดเขาแล้วแหละ ตามตามนั่นแหละครับเพื่อนๆ ข้ามข่าวมาหลายลูกแล้วนะครับเพื่อนๆ ลองขึ้นไปดูยอดนู้นเลย นี่นะครับ ก็มีต้นไม้ใหญ่อยู่ ลองไปดูครับ เพื่อจะฟุกเจอ มันจะเกาะยากขนาดไหน ลุ้นกันไปนะครับ ผมเริ่มเดินขึ้นเขาแล้วนะ เดี๋ยวจะเดินอ้อมไปทางนู้นครับเพื่อนเดินอ้อมไปทางนู้น พยายามหาเดินปิ้นบนยอดก่อนครับ เพื่อจะหมกหมกอยู่ เพราะว่ามันส่องกล้องก็ส่องไม่เห็นนะครับเพื่อน ส่องกล้องไม่เห็น เพื่อนๆก็ดูตามผมไปนะครับ ตามผมไปเรื่อยๆ นี่พามาเที่ยวป่าโดยเฉพาะเลยเนี่ย สภาพครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนยอดเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ดูซ้ายดูขวา เกาะไม่เกาะ เกาะไม่เกาะ โอ้ไม่เกาะครับเพื่อน แย่ครับ สงสัยบินข้ามเขาหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ไม่เจอนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไล่ไล่ลูกไปเลยแหละ เจอไม่เจอช่างมันพาเพื่อนๆเที่ยวป่าครับ ตามไปดูกันนะครับ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะ คลิปอาจจะยาวสักนิดสักหน่อยไม่ว่ากันนะครับเพื่อน ถือว่าชมพาชมบรรยากาศ นี่ครับ โอ้น่าเกาะเกิน ไม่ยอมเกาะครับ นี่ก็น่าเกาะเกิน <laughs> ไม่ยอมเกาะครับ นะครับ เห็นป่ะกิ่งเบลอเลยขอนใหญ่น่าดูเลยอะ ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆกิ่งไม้อาจจะเยอะๆหน่อยนึง ครับ ที่เห็นแวบๆมีตัวบินตรงนี้ สองตัว สงสัยบินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเพื่อน ขอปาดเหงื่อก่อนนะครับ อากาศร้อนครับร้อนจัดเลย ยังไม่เจออะไรนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่บนยอดเขา ลกหน่อยนึงเราก็ไม่เดิน เพราะว่าป่านี้ มี ฉายาอยู่ครับ ไปดูต้นนั้นครับมีดำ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 อยู่ เราไม่รู้นะครับว่าดำดำอะไร นะครับ ต้นใหญ่นั่นนะ ถ่ายดูไปให้มันรู้ครับเพื่อนๆถ้าหมาไม่ ถึงก็เรียกไม่ใช่เรียกว่าผานโถนแล้ว เป็นผานต้องลุยครับเพื่อนๆอย่าไปย่อท้อต่อความลำบาก ครับฝั่งนู้นก็ไม่มีนะ ต้นสูงนี่ก็ไม่มีนะครับ ไม่รู้ต้นอะไร แต่สูงมาก ต้นใหญ่ครับ ดูนะครับ ดูนะครับที่เขามาถ่ายรูปกันว่าเขาอีบิดอีบิด นั่นนะครับ เขาอีบิดที่ว่าเขา เป็นแหล่งท่องเที่ยวมาที่เขามาถ่ายรูปกันนะครับ ผมก็อยู่ห่างประมาณสัก ยี่สิบกิโลได้ <laughs> เพื่อนๆดูต้นนี้เอาละครับน่ากลัวขนาดไหนเนี่ย คิดว่าหลังตอครับ <laughs> เดินเข้ามาดูไม่ใช่ ครับเพื่อน ในที่สุดเราก็เดินมาเจอแล้ว ครับ แหมมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นไหมครับเพื่อนๆ นั่นน่ะ ดำๆมันน่ะ ครับกำลังชักใหญ่เลย อ่อนครับ ปล่อยเขาครับ ไม่รู้เขาจะอยู่หรือเปล่า เดินเหนื่อยเลยนะครับเพื่อน ตายข่าวโหดเลย วันนี้ โอ้ สุดจัดครับเพื่อนๆ หลังเล็กนิดเดียวถ้าลูกฟุตบอล เออ โอ้ย ต้นก็ไม่ถือว่าไม่สูงมากกินขึ้นง่ายครับ ไปครับ เจอแล้วหนึ่งหลัง ตามกันโหดๆเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้ข้างบนจะมีอีกหรือเปล่า ไปครับเราต้องลงไปที่ร่องน้ำนู่น ดูรังต่อไปครับ เดี๋ยวไปเข้าร่องอื่นนะ ร่องนี้รู้สึกว่าชันจัด สูงแล้วครับร่องนี้ ถือว่าสูงใช้ได้เลยแหละ ดูต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้โอบไม่มิดนะครับโอบไม่มิดนะ เขาเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ใครรู้ก็บอกหน่อยต้นอะไรเนี่ย เป็นตุ่มๆเนี่ยแบบเนี้ย สูงละลิ้ว ตรงดิ้วเลยน่าไปทำเสาจัด <laughs> ไปครับลง ครับ เพื่อนๆก็ดูสภาพป่านะ เป็นป่าดงดิบนะครับ ครับจะมีช่องอากาศอยู่เล็กน้อย เหมือนจะเท่าวัน ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ อ๋อต้นไม้ใหญ่ก็ไม่มี สูงละลิ้ว <laughs> บุกครับ เพื่อนๆ ต้นบุก ใหญ่ สามต้น บุกต้นใหญ่เลยสวยๆเลยอ่อนๆเลย เสียดายแล้วแถวบ้านผมเพื่อนๆไม่ได้อยู่ใกล้ไม่งั้นผมตัดไปฝากแล้ว